กันเรียบร้อยดีเหลือเกิน
ครับโอ้โหคนเยอะ
ขอให้เป็นอย่างนี้ทุกปี
เต็มแอดเลยเต็มใจเลย
แล้วปีหน้าเราจะจุดกลางคืน
ฮะ
ท่านอนันต์เพตาบอกเอากลางคืนมั่ง
ได้เลยเอา
เออ
ไปแล้วครับไปแล้วครับวัดทอง
จริงๆไปวัดสองครับ วัดโพ เป็นกระบวนเป็นกระบวน
ครับ
ใจเย็นๆดูให้เรียบร้อย
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เรามีเวลา ฝนก็ไม่ตก แดดก็ไม่ร้อน ต่อทองต่อทองเอ
ไปแล้ว
อ
ต่อเลยครับ
ปลอดภัยไว้ก่อน
วัดกลางของสามอยู่แล้วครับ
ไอ้ธงขาวกับธงแดงน่ะจะล้ำกันไปทำไม กลางของสามไปแล้ว เราก็ไว้ก่อน
เล่นบล็อกลูกหนูกันเลยไปวัดไอ้ล้อพอทอเอาแล้วเว้ย
นะ วัดเวต้องบอกเลยว่า
ระวังครับระวัง
ใจเย็นๆ
ครับ
ทำตะกรุด โอ้ ใครอยากได้ไปทำบุญกับหลวงพ่อ ใครอยากได้ตะกรุด วัดเจดีย์หอยไปปิ่นที่เสียบผม มีทั้งไม้กระเท้า มีทั้งตะกรุดดอกใหญ่ อ่า ตอบแล้ว ไป
สอพอจดพ่อ
เอา พ่อตาแดง
ครับหลวงพ่อปากแดง
แรงไม่ค่อยดี
ครับหลวงพ่อปากแดง
แล้วไม่เคยมาดูเลย ไม่แน่ใจวันนี้มาหรือเปล่า
ไม่มาครับ
อ๋อไม่มาอีกนะ
ติดกิจนิมนต์
โอ้ย
ครับ
แต่ละปาดตั้งปั๊มสตังได้แน่
มานี่ได้ไม่ได้ก็เสียพันหนึ่ง
อ๋อแน่นอน
ครับไปนู่นดีกว่าได้สอง
โอ้ยเดี๋ยวนี้เจ้าว่า
อ่าไปติดนิมนต์
ผู้สวดอุปชาถวายห้าพัน
ครับ ครับปากนิ้วไปแล้วเดี๋ยวมา
อ๋อ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเอ่ยเออ
จอดจอด
ยังอยู่ยังอยู่
ครับไปแล้วครับวัดกลางสามไปแล้วครับวัด
เอา ดูนี่ว่าใครกันแน่
เอาไปถึง
หมดแรง
ไปถึงไม่
ไม่ได้
ไม่ไหวสี่พันไม่ไหวนะ
วัดบางตะไน
ไม่เดือนแล้วนะบอกให้
เอาบางตะไน
พระครูธงชัยพระครูธงชัยตามไปเลย
เฮ้ ยเอ อ อีกแล้ว
อาจารย์ใช้บาทอาจารย์
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ปังมาบาย
เอา
ไม่ใช่พระลำดับ
เอา เอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย นี่จะเอาสตางค์เราเฮ้ยทำไงถึงขึ้นได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอา
ไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยบ้านเลยบ้าน
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแคมเว้ยแคม
เฮ้ย เฮ้ย
แคมเว้ยรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถรถ
เฮ้ยไอ้เสื้อเหลืองเว้ย รถอะไร
รถวิ่งรถวิ่งครับ
รถวิ่งก็วิ่งไปดิ
อ้าวผู้การอยู่เนี่ย
รถจอดได้ที่ไหนแล้ว
ไม่ผู้การเนี่ยผู้การ
เออ
โอ้รถวิ่งสิ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
ไปเฮ้ยถอยแล้วถอยแล้ว
เฮ้ยไปไม่ไปไม่วัดอะไร เฮ้ย เปี้ยงเข้าไปเออจอไปสายกับสนองไม่กล้าไปจุดเพราะมาสี่วัด
อย่างดี เออมาสี่วัดโดนสี่พัน
กลัวโดนสี่พัน แต่ถ้าเป็นสจวงให้สิบสายก็ไม่กลัวเพราะเรือเหล็กมีเยอะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย